ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
สวัสดีครับวันนี้ช่างรู้คู่บ้านพาท่านมาดูนะครับตอนนี้เป็นการทำงานช่วงของใกล้เรียบร้อยแล้วนะครับ เสาต้นนี้นะครับเเกิดจากการรับน้ำหนักแล้วก็ปูนแตกร้าวที่โคนเสานะครับเมื่อปูนแตกร้าวที่โคนเสานะครับ เราก็มาสำรวจนะครับก็มาสำรวจกับคุณคณากรแจ้งสว่างนะครับมาสำรวจที่นี่ หลังจากสำรวจแล้วนะครับเจ้าของอาคารก็ให้ดำเนินการซ่อมตามขั้นตอนวิธีการซ่อมเราก็คือการที่เราค้ำยันเสาต้นนี้ไว้หลังจากค้ำยันเสร็จนะครับก็เปิดปูนแล้วก็ เสริมกำลังเบื้องต้นโดยใช้ ปูนซ่อมโครงสร้างชนิดพิเศษนะครับทาอีพ็อกซี่ทาอีพ็อกซี่ไปบนเสาต้นเดิมแล้วก็ทาจนเต็มพื้นที่นะครับแล้วก็ฉาบซ่อมด้วยปูนซ่อมโครงสร้างชนิดพิเศษแล้วก็รอไว้จนแห้งสนิทนะครับตามหลักที่คุณคณากรแจ้งไว้นะครับหลังจากนั้นก็จะมาวันนี้นะครับก็มาเสริมกำลังด้วย ซี เอฟ อาร์ พี หรือคาร์บอนไฟเบอร์นะครับลองดูนะครับลองไปฟังเสียงคุณคณากรดูว่า ทำไมเราถึงเป็นการเสริมกำลังเสาต้นนี้ด้วยคาร์บอนไฟเบอร์หรือ ซี เอฟ อาร์ พี นะครับลองไปฟังเสียงคุณคณากรดูครับ
ครับผมครับสวัสดีครับครับวันนี้เราก็มาดูนะครับการเสริมโครงสร้างนะครับโครงสร้างที่เสียหายนะครับก็เราจะเสริมด้วยคาร์บอนไฟเบอร์นะครับซึ่งซึ่งซึ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับเราต้องต้อง เข้าใจนะครับของวิธีการซ่อมนะเข้าใจวัสดุ นะครับเข้าใจช่างนะครับแล้วก็ต้องเข้าใจเจ้าของตึกด้วยเพื่อให้เราเวลาเราทำงานแล้วจะได้ไม่เกิดปัญหาต่อกันไม่ต้องมีคำถามหรือมีความคาใจกันนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ยเราก็เริ่มจากการที่เรานะครับ วันแรกที่เรามาเนี่ยครับอาทิตย์ที่อาทิตย์ที่แล้วนะครับเราก็มานะครับสกัดออกนะครับสกัดรอยแตกร้าวนะครับนะครับแล้วก็ตัด นะครับการตัดแบบนี้เพื่อเพื่อเพื่อเป็นการตัดช้อยไว้นะครับรอยแตกร้าวเห็นไหมครับว่าแต่แค่แค่ด้านหน้านิดเดียวแต่ว่าเราต้องไปถึงนู่นเลยเพราะว่าปูนมันร่อนนะครับมันดึงมันดึงปูนฉาบร่อนหมดเลยนะครับเพราะว่าความชื้นเริ่มเข้าไปแล้วนะครับถ้าเราไม่ซ่อมความอันตรายต่อไปก็คือเหล็กข้างในจะเป็นสนิมแล้วก็ดันตัวออกมาก็จะเห็นได้ว่าเสาระเบิด คานระเบิดพื้นระเบิดเนี่ยเกิดจากที่น้ำหรือความชื้นเข้าไปได้นั่นเองเหล็กเป็นสนิมแล้วก็ดันตัวออกมานะครับหลังจาก อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นี้เรามานะครับเราก็จะมาเสริมด้วยตัวคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้นะครับนะครับเนี่ยนะขนาดก็ห้าสิบเซนส่วนความยาวก็แล้วแต่นะครับอันนี้คิดว่าหาซื้อได้ค่อนข้างยากนะครับแต่ถ้าจะซื้อจริงๆนะครับก็ซื้อได้ที่ร้าน โฟมสีเมืองนนท์นะครับเบอร์ที่เบอร์อาจารย์สัญชัยได้เลยนะครับพร้อมกับชุดอุปกรณ์ครบเลยทั้งอุปกรณ์เครื่องมือทั้งชุดวัสดุการซ่อมนะครับนะ พร้อมที่สำคัญเลยมาพร้อมคำแนะนำที่ถูกต้องด้วยนะครับอันนี้ก็ ก็ถือว่ามันจะได้ครบสมบูรณ์นะครับนะเสร็จแล้วเนี่ยเราเราก็ทำการ wrap wrap เข้าไปนะภาษาเราจะเรียกช่างเราเรียก wrap นะครับนะเราก็ wrap wrap เสร็จนะครับนะเราก็จะโรยทรายนะครับนะพอดีเมื่อกี้ได้คุยกับเจ้าของตึกนะครับก็บอกว่าเฮ้ยแค่นี้เองเหรอ แผ่นแค่นี้รับไหวเหรอรับได้เหรอดีกว่าเหล็กเหรอนะครับอันนี้ก็ผ่านการทดลองมาแล้วนะครับซึ่งวิธีการทดลองเขาง่ายๆมากเลยนะครับถ้าจำได้ดูเข้าไปดูในคลิปก็น่าจะมีใช่ไหมอาจารย์คือเอาไม้มาวางสองอันแล้วก็เอาไม้ ไม้ไม้เทียมวางพาดนะเหมือนเราทำสะพานนะครับเราตัวนี้ไปแรปข้างใต้ ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้หักแต่พอเราใส่ตัวนี้แล้วก็เดินข้ามไปได้อย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ให้มาดูวิธีการนะครับก็ใครสนใจนะครับก็ติดต่อไปที่บ้านโฟมศรีเมืองนนท์นะครับจะทำเองหรือใช้บริการทางผมก็ได้นะครับยินดีครับผม
นะครับนี่ก็เป็นเสียงจากวิศวกรนะครับที่มาสำรวจแล้วก็ คุยกับเจ้าของอาคารแล้วก็เป็นการเสริมโครงสร้างให้กับอาคารโดยใช้ระบบตั้งแต่ปูนซ่อมโครงสร้างแล้วก็คาร์บอนไฟเบอร์หรือ CFRP นะครับท่านที่สนใจในการสำรวจแล้วก็เสริมโครงสร้างนะครับอย่างถูกต้องก็สามารถสอบถามได้ที่ช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม ศูนย์ สอง ห้า สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม หรือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม ไลน์ แอดสัญชัยช่างรู้คู่บ้านโฟมสีเมืองนนท์เปิดบริการทุกวันแล้วก็รับสำรวจทั่วประเทศค่าใช้จ่ายเริ่มต้นนะครับขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เราจะไปนะครับสอบถามกันมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม ครับท่านก็จะได้ความแข็งแรงของอาคารเพิ่มขึ้นแบบนี้ครับ